สวัสดีค่ะ เอฟ ซี เจ๊ก็ยุ่งมากเลยนะคะ ไปรับจ้างเขาด้วย ไปทำสวนซูโมโม่ด้วยแล้วถอนหอมมายังไม่มีเวลาตัดเลยดูสิคะ หอมหัวใหญ่มากได้ตัดแล้ว ตัดต้นแล้วเราพึ่งหน่อยหนึ่ง เยอะมากเลยค่ะ เต็มไปหมดเลยแต่ไม่มีเวลาทำลูกค้าก็อยากได้กันสั่งโน่นสั่งนี่สั่งกันโอ้ยตาย มาค่ะ มารดน้ำผักกันค่ะ ฝนไม่ตกหลายวัน ผักเหี่ยวหมดแล้ว มัวแต่ทำงานอื่นไม่สนใจนี่ก็ไม่ได้ ผักสวยทุกอย่างเลยนะคะ แต่เหี่ยวหมดแล้วค่ะ รดน้ำก่อน ดูสิคะ อากาศร้อน คนนี่ร้อน ผักชอบใจกันใหญ่ ดูสิคะ ผักสวยไหมคะ อันนี้บัวหิมะเรานะคะ ปีนี้ปลูกเยอะ ลูกค้าสั่งเยอะ อันนี้เป็นมันสำปะหลัง มันห้านาที พออากาศร้อนแล้วเป็นอย่างนี้ทุกที ดีใจกันใหญ่ อากาศหนาวตายหมด ชำไปสองร้อยห้าสิบ ตายสองร้อยเหลือห้าสิบ โอ้โห ผิดกันลิบลับ แต่เอาเถอะค่ะ คือเราเหมือนกับเราได้พันธุ์มาปลูกฟรีๆ ซื้อหนเดียว ซื้อครั้งแรกแพงมาก ดูสิคะผักเรา พริกเริ่มใหญ่แล้วค่ะ พริกเริ่มออกดอกแล้วนะคะ นู่น ข้างๆก็เริ่มทำนา นี่พริกออกดอกแล้ว เริ่มแล้วค่ะ เขาสั่งผักเยอะ ตัดไม่ทัน นี่ อันนี้รดน้ำ ถ้าไม่รดน้ำ วันนี้ไม่รดน้ำตายหมดแน่ จัดการให้แล้ว คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ใครถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เจ้วานด้วยค่ะ เจ้วานจะพามาดูชีวิตคนไทยในญี่ปุ่น ไม่ได้สุขสบายเหมือนที่ใครคิดนะคะ แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันผิดกับประเทศเรานิดนึง คือเงิน เงินค่าของเงินมันแพงค่ะ มันได้เงินเยอะดี ทุกคนก็ต้องทน ขอบคุณมากค่ะ